ครับตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งยี่ห้อ Morris ครับรุ่น เอ็ม วี เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็เป็นยังเออเป็น Morris ที่เป็นทรง Dreadnought ขนาด สี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ สเปคไม้ก็เป็น Top Solid Spruce ไม้หน้าแท้นะครับ ก็มีรอยรอยสะกิดนะครับ รอยถลอกตรงจุดนี้บ้างนะครับ มีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ แต่ก็มีรอยแตกหักอะไรนะครับ back side ก็เป็นฮอกมะฮอกกานีนะครับ เกณฑ์ลายไม้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ มีรอยสะกิดบ้างนะครับ แล้วก็มีตำหนิตรงช่วงไหล่นะครับที่ นะครับ มีการกระทบมานะครับ ตรงจุดนี้ก็เลยมี อาการไม้ crack เป็นเป็นวงนี้นะครับ อันนี้กดนะครับ ก็ไม่ยุบอะไรแข็งแรงดีอยู่ครับ คอก็เป็นมะฮอกกานีครับ มีริ้วรอยคอยขีดข่วน ลูกบิดก็เป็น สีทองนะครับ ชุบทอง ปั๊มมอริสนะครับ สวยงาม โลโก้อาโปโลนะครับ fingerboard rosewood rosewood ครับ บิดไม่อ้านะครับคอไม่ป่อง fingerboard ก็สภาพดี fret ก็สึกบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะครับ แต่ก็ยังเหลือใช้ได้อีกนานครับ สายเป็นใหม่เบอร์ สิบเอ็ด touching ประมาณ สองจุดเจ็ด ได้ครับ ถ้า saddle ยังเหลือปรับแต่งได้อีก truss rod นะครับ ขันคอก็ขันได้ตอบสนองดีครับ นะครับหางเสียงก็ กังวานดีครับ นะฮะ เสียงใสดีครับ ครับเสียงของ Morris เอ็ม วี เจ็ดศูนย์ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ